สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะอาจารย์ หาแว่นตาแป๊บนึง แว่นอันนี้ไม่ดีเดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ไปตามผมมาจากไหนเนี่ย
อ๋อ <laughs> ทั้ง YouTube Facebook อะค่ะอาจารย์
เหรอ แม่ที่
ก็เห็นอาจารย์ไอ้นี่ดีแบบ อาจารย์ตอบเคลียร์ดีอะค่ะไม่ต้องตอบอะอาจารย์
ครับ
อาจารย์ไอ้นี่ดีอะคือแบบไม่ต้องถามอะไรเยอะอาจารย์ก็จะเล่าเป็นฉากเป็นช็อตเป็นช็อตอะไรทำนองเนี้ยค่ะ
เอ้า แล้วรู้ได้ไงยัง
ก็เลยเอ๊ะอาจารย์น่าสนใจนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องเจอกับตัวเองไง
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าดูของคนอื่นเขาก็อาจจะเอออาจารย์คนนี้ขี้โม้เปล่าแบบนี้
อือฮึ
อังั้นก็มาดูกันอ่า
ก็ดูแล้วก็สนใจสนใจอยากจะเรียนกับอาจารย์เหมือนกันแต่นึกไปนึกมาสมองเราคงจะไม่ค่อยดีสมองน้อยนิด <laughs> อาจจะไม่
ดีครับ ลูกลูกศิษย์ผมที่เนี่ย เดี๋ยวนะลูกศิษย์ผมที่เนี่ย ไปเรียนที่อื่นมาเนี่ยเป็นร่วมสิบปีเนี่ยยี่สิบปีสิบปียี่สิบปีเลยนะ เรียนไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
แต่พอมาเรียนกับผมปีเดียวเนี่ยรู้เรื่องเลย
อืม <laughs> โอ้เขาคงฉลาดนะ
ตอบตอบโจทย์เลยอะ
<laughs> คนนี้คงฉลาดค่ะอาจารย์ <laughs> สมองไม่ค่อยดี
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวมันอยู่ที่พื้นฐาน ว่าโดยส่วนใหญ่เขาปูเขาปูพื้นฐานไม่ดี
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมพอปูพื้นฐานไม่ดีเหมือนครูสอนเราสอนอ่านกอากา
อืม
แต่ออกเสียงไม่ถูกเหมือนออกเสียงภาษาจีนออกเสียงภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยงั้นเวลาเราจะออกคำภาษาไทยมันจะถูกได้ไงมันเป็นไปไม่ได้ไง
อือฮึค่ะ อือฮึ ค่ะ
งั้นคนที่สอนโหราศาสตร์จีนโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ไปติดเอาในตำราตรงนี้ว่าเวลาตำรามันพูดเป็นคำศัพท์ภาษาจีนก็ไปยึดติดกับเขาไง ไม่ยอมแปลเป็นภาษาไทยให้เข้าใจ
อืม
แล้วเวลาไปดูกับใครส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมักพูดคำภาษาไทยคำหนึ่งภาษาจีนคำหนึ่ง
ค่ะ อืม
ถามหน่อยคนฟังจะร้อยคนรู้เรื่องกี่คน
อ่ะค่ะใช่ใช่
อ่าใช่ไหม
ขออาจารย์เคลียร์ดีไม่ต้องถามเยอะ
อ่า ไม่ต้องถามอ่ะ
ค่ะฟังดูแล้วก็อืมอาจารย์
อ่ะงั้นขอถามนิดนึงคุณเปิ้ลอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ให้ความรู้เยอะด้วย ทำไมคะอาจารย์
อยู่แถวไหนเนี่ย
<laughs> ดู ฮะ ร้อน
อยู่ที่ไหนเนี่ยจะได้รู้ว่าเออ คนภาคไหนอยู่เพราะบางทีมีต่างประเทศด้วยไง
อ๋อ อยู่ <laughs> อยู่เยอรมันค่ะอาจารย์
เออเนี่ยก็อย่างนี้แหละมันจะได้รู้ไงว่าอ๋อมีคนติดตามผมจากตรงไหนบ้างอะไรแบบเนี้ย
อ๋อค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเวลา
ก็กลัวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหาว่าเราไปอวดอะไรอย่างนี้เอ๊ะทำไมต้องมาอวดว่าอยู่เมืองนอกอะไรอย่างนี้ก็จะส่วนมากใครถามก็จะไม่ค่อยกล้าพูดเลยค่ะเพราะบางคนจะเข้าใจว่า
ครับ
เอ๊ะแต่คนเมืองนอกมันเวอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ไม่ไม่ใช่ว่าจะอะไรนะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ลูกค้าลูกศิษย์ผมก็อยู่เมืองนอกก็มี
ร้อน อ๋อค่ะ
คือคือของผมอะมีแน่นอนเลยเพราะลูกศิษย์ผมเนี่ยเขาเป็นคนคัมโบเดียเขมร แต่ว่าเขาอยู่ที่กัมอ่าเขาอยู่ที่เกาหลี
ค่ะ
เขาก็เรียนออนไลน์เนี่ย หกเดือนก็อ่านดวงได้ละ อ่านเก่งกว่าคนไทยอีกนะเออเก่งกว่าคนไทยอีก
อืมเก่งจังเลย ค่ะ
เออไม่เชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหลังอัดเอ่อหลังจบพยากรณ์เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะส่งตัวอย่างที่เขาเรียนดวงให้ดู ดีไหม
อืมฮึค่ะ
จะได้รู้ว่าอ๋อ
กลัวตัวเองสมองไม่ค่อยดีอะค่ะอาจารย์กลัวตัวเองจะโง่ <laughs> เดี๋ยวจะเรียนไม่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อาจารย์จะรำคาญ
เพราะ เพราะว่าน้องที่อยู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 ่เกาหลีเนี่ยเขาพูดไทยไม่ชัด คำภาษาไทยเขายังไม่ชัดเลยแต่ผมมาต้องอธิบายว่ามันเป็นยังไงมายังไงทำไมภาษาไทยถึงพูดแบบนี้
อืม
แล้วก็ต้องถามเขาว่าเข้าใจไหม
ค่ะ
นั้นพอเขาเข้าใจปุ๊บเขาก็อธิบายได้ไงทุกวันนี้เขาก็พูดเป็นภาษาเขมรคล่องเลย
อ๋อค่ะ อืม อืม
อ่าเพียงแต่ว่าเพียงแต่คนไทยอะได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งเพราะผมสอนเป็นภาษาไทยใช่ไหม
เก่งจัง
เวลา translate ไปอ่ะสมมติว่าสมมติว่าคุณเปิ้ลแปลให้ที่เยอรมันฟังเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเราอ่ะเราเข้าใจเขามากกว่า
ใช่ใช่
เออมันเป็นอย่างนี้จริงๆนั้นไอ้ลูกศิษย์อยู่ตรงไหนไม่เกี่ยวหรอกอยู่ที่ว่าถ้ามีความสนใจมีความตั้งใจจริงๆเนี่ยไม่ไม่ถึงปีผมท้าเลยทุกคนอ่านดวงได้หมด
ค่ะ ค่ะ
เพราะที่ผมสอนนี่ผมไม่ได้สอนเฉพาะดวงอย่างเดียวนะผมสอนฮวงจุ้ยด้วยนะ
ค่ะ ฮวงจุ้ยด้วยเหรอคะโอ้ดีจังเลยอาจารย์
ครับ เบ็ดเสร็จเลยราคาเดียวของผมเนี่ย
ค่ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
ต้อง ครับ
ได้ได้ข่าวอาจารย์เดี๋ยวขออาจารย์ขออนุญาตเก็บตังค์ก่อนนะคะ
เออก็เนี่ยแล้วเขาก็พูด
ช่วงนี้ถังเช้งไม่ค่อยดีอาจารย์
ไม่ใช่เขาเขาก็พูดกันแบบนี้แหละพอพูดแบบนี้เสร็จปุ๊บผมบอกไม่เป็นไรผมไม่รอนะเดี๋ยวผมก็ขึ้นราคาอีก
ก็กลัวอาจารย์ก็กลัวอาจารย์อย่าเพิ่งขึ้นคือจองเก้าอี้ไว้ก่อนได้ไหมคะอาจารย์อย่าเพิ่งขึ้นเพราะตอนนี้ถังเช้งมันแย่มากเลยค่ะอาจารย์ที่เยอรมันก็แย่คือตอนนี้ร้านค้าคือแบบพูดจริงๆนะอาจารย์เนี่ยคือมันเมื่อก่อนเนี่ยเดินออกไปอ่ะข้างทางอ่ะร้านอาหารหรือร้านอะไรเนี่ยจะเปิดกันพรึบเลยอาจารย์เดี๋ยวนี้คือแบบ
ผม ผมอ่ะ ไม่ ครับ
คือมัน
คือเป็นอย่างนี้มัน
รอดยาก
มันมีเทคมันมีเทคนิคก็คือปกติเนี่ยที่เราทำการค้าตามกระแสของโลกโลกาภิวัตน์เนี่ย โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะได้ดีหรือได้เสียเนี่ยตามเศรษฐกิจบ้านเมืองหรือเศรษฐกิจณปัจจุบันที่แต่ละคนเป็น
ค่ะ
แต่มันมีอย่างหนึ่งที่มันเหนือกว่าครับคือดวงชะตาของเราเนี่ยถ้าจังหวะที่มันดวงดีอ่ะเหมือนกับ
อืม ค่ะ
ในบ้านเราตอนนี้ยุคยุคที่ไม่ปกติ นึกออกไหมครับยุคนี้ที่ไม่ปกติเนี่ยมันก็มีคนบางกลุ่มเนี่ยสามารถร่ำรวยได้
ค่ะ
แต่ตอนที่เศรษฐกิจดีๆเนี่ยกลับไม่มีกินก็มี
อืม
นึกออกไหมครับมันอยู่ที่ดวงของของของคนนะเขาไปผูกพันหรือเขาไปเกี่ยวข้องกับอะไรทีเนี้ยในโหราศาสตร์จีนเนี่ยถ้าเรารู้ว่าเราอะถูกกับอะไรหรือไม่ถูกกับอะไรเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินมันก็กลายเป็นเรื่องง่าย
ค่ะ ใช่ใช่ อืม
แล้วมันก็เลยมีสุภาษิตบทหนึ่งครับที่ที่จีนเขาพูดอยู่เรื่อยๆก็คือรู้เขารู้เรา
อืมค่ะ
เรารู้ดวงเราเราก็ปรับให้ตามกระแสของเรา
อืม ค่ะ
อย่างไหนไม่ดีเราก็ไม่ไปยุ่งเช่นดวงของเราไม่มีโชคในการเสี่ยงการพนันอย่างเงี้ยเราก็อย่าไปซื้อ อ่าถ้าเรามีโชคในเสี่ยงในเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนการค้าเราลงเลยยังไงก็ได้กำไร
อืมค่ะ
หรือบางคนเนี่ยในในเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยถ้ามีดาวคู่ครองแล้วมันไม่ดีผมถามหน่อยคุณเปิ้ลจะยอมมีสามีไหม
อืม ค่ะ อ๋อไม่อะค่ะ <laughs> อยากทำงานหาเงินเก็บเลี้ยงตัวเองตอนแก่
นั่นไงก็ ใช่ใช่ใช่ดวงชะตามันบอกไว้อย่างนั้นไงครับแล้วถ้าเกิดเรารู้ว่ามีแล้วมันดีผมบอกโดยวิธีโดยวิถีของมนุษย์อะถ้ารู้ว่าดีมีใครปล่อยให้มันช้าบ้าง
ค่ะ อืมใช่ใช่
อ่าถูกไหมลอตเตอรี่อะมันอยู่ในมือเราเนี่ยงวดนี้อยู่แล้วคนขายก็ยืนต่อหน้าอยู่แล้วถ้าเรารู้ว่ามีโชคเราก็จ่ายตังค์ เอาเมืองไทยก็ร้อยหนึ่งแล้วกันอมมีโอกาสได้เงินล้านถ้ามันมีโชคแต่ถ้าเกิดไม่มีโชคอะต่อให้เขามาเป็นสิบแผงคุณหยิบยังไงก็ไม่ถูก
ค่ะ อืม
อืมดวงชะตามันเป็นอย่างนี้จริงๆใช่มันบอกมันเป็น
มันบอกมัน มันบอกชัยขี่ด้วยค่ะอาจารย์อืม
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่มันต้องดูดวงมันต้องดูดวงก่อน
ไม่เกี่ยวหรอ อ๋อ
มันต้องดูดวงก่อนไอ้ชัยขี่อูบอเนี่ยมันถอยเมียรี่ว่าดวงชะตามันเป็นยังไงนึกออกไหมครับ
ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่บอเมียรี่เนี่ยอาจารย์
ไม่ใช่มันมีสิมันมีทุกคนแหละ
เมียรี่บอย
อ่ะผมแปลให้ฟังก็ได้เมียรี่จริงๆโดยความหมายของทางจีนเนี่ยก็คืออายุไข คนไม่มีอายุ
อ๋อไม่ใช่วาสนาเหรอคะ
ไม่ใช่วาสนาก็คืออายุไขไงคนจะอยู่ถึงร้อยปีเก้าสิบปีหรือเหมือนหลวงหลวงพ่อวิริยังอยู่ครบร้อยปีอย่างเงี้ยผมถามหน่อยมันอยู่ที่อายุไขถูกไหม
อ๋อ อืม อืมฮึ
บางคนเนี่ยอายุยืนสุขภาพดีไม่เจ็บไม่ป่วยถึงแม้ไม่มีตังค์แต่เขาแข็งแรงอยู่ตลอดมันก็ถือว่าเมียรี่ดี บางคนน่ะแต่งงานกับเศรษฐีบางคนแต่งกับเศรษฐีนีร่ำรวยแต่ว่าอยู่แล้วเป็นทุกข์อย่างนี้เรียกว่าวาสนาดีได้อย่างไร
อืม อืม อืมอืม
ถูกไหมเพราะเราแต่งไปปุ๊บเราเป็นทาสเขาอะ
อืมใช่
ผู้ผู้ชายเก่งไปอยู่กับผู้หญิงรวยผู้หญิงรวยเขาทำอะไรไม่เป็นผู้ชายก็เป็นขี้ข้าอย่างเดียว
อืมค่ะ
อ่ะ กลับกันผู้ชายเขารวยปุ๊บเขาถือว่าเขาหาเงินได้หาเมียได้เขาก็เอาเงินฟาดหัวเราใช้อะไรเราก็ได้
อืมฮึ
ผมถามว่าอย่างนี้วาสนาดีเหรอต่อให้ผัวเป็นหมอเป็นรัฐมนตรีถ้าผัวนิสัยอย่างนี้ก็ถือว่าวาสนาไม่ดีถูกไหม
อืมฮึ อืม
ใช้คำผิด
อืมโอ้นี่ใช้ผิดมาตั้งชีวิตเลยอาจารย์
ใช่ใช่
ใช้ผิดมาทั้งชีวิตเลย
ผมผมท้าเลยใครที่ไม่ได้คุยกับผมมันไม่มีทางเก็ตหรอกเพราะผมอธิบายตรรกะของมนุษย์เนี่ยได้ดีที่สุด
อืม
ไม่งั้นผมอ่านดวงแบบเนี้ยไม่ได้
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะเพราะผมเป็นคนนอกกฎ
ค่ะ
มันไม่จำเป็นว่าหนึ่งบวกหนึ่งต้องเท่ากับสองมันมีหลายวิธีที่มันได้สองถูกไหมครับ
อืม
สมัยก่อนน่ะ
ใช่ค่ะ
พ่อแม่เรียกไปใช้เราไปซื้อโอเลี้ยงเขาให้เหรียญอะไร เหรียญสลึงเหรียญห้าสิบ
ใช่
แปดสลึงเท่ากับสองบาทถูกไหม
ใช่ใช่
เออไม่ไม่จำเป็นต้องบาทหนึ่งกับบาทหนึ่งรวมกันถูกไหมมันมีต้องหลายวิธีนั้นถ้าเกิดตังค์มันครบเมื่อไหร่คนขายเขาก็ขายให้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่
หรือถ้าเกิดคนขายเขาขายแบบไม่เอากำไรอ่ะคือยอมขาดทุนบ้างนิดๆหน่อยของยี่สิบบาทเรามีสิบเก้าบาทเราบอกว่ามีแค่สิบเก้าบาทเขายอมไหม
อืม
ถ้าเขายอมเราก็ได้ของ
อืม
แต่สิบเก้าบาทที่เขาให้เราเนี่ยเขาขาดทุนไหมถ้าเขาขาดทุนเขาบอกไม่ยอมบาทหนึ่งก็ไม่ยอม บางร้านขี้เหนียวสลึงก็ไม่ยอมอย่างเงี้ยโดยเฉพาะร้านโชห่วยสมัยก่อน
อืมฮึ
อ่าถูกไหมอันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะ อ่า
ใช่ใช่
อ่ะมาเข้าโหมดลูกสาวดีกว่า คืออย่างนี้
ได้ค่ะ
ไม่รู้ว่าคุณเปิ้ลพอจะรู้เรื่องเกี่ยวกับโป๊ยหยี่ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ก็
อย่าง
เล็กๆน้อยๆค่ะก็ดูคลิปอาจารย์มาก็งูงูปลาปลาก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างอะค่ะก็แต่ว่าจะพยายามทำความเข้าใจ
อ่ะแต่แต่ที่ อ่ะแต่ที่แน่ๆอย่างหนึ่งที่มันพูดถึงนะครับที่มันพูดถึงก็คือในเรื่องเกี่ยวกับโหงวเฮ้งรู้จักคำว่าโหงวเฮ้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
โหงวเฮ้งก็คือธาตุทั้งห้าประกอบด้วยดินทองน้ำไม้ไฟ
ค่ะใช่
เขาเรียกโท
อืม
อ่าโทกิมจุ้ยอ่า กิมจุ้ยบักห้วยนะครับห้าธาตุห้าธาตุเนี่ยเป็นตัวแทนของคุณลักษณะของความหมายของ
อือฮึ ค่ะ
ธาตุต่างๆที่อยู่บนโลก แล้วห้าธาตุเนี่ยประกอบในเรื่องเกี่ยวกับฤดูกาลด้วยเพราะมันจะมีความแข็งแรงอ่อนแอเสื่อมโทรมตามสภาพของมันเช่นถ้าเกิดคุณเปิ้ลเป็นคนธาตุดิน
ค่ะ
ก็คือวันวันที่คุณเกิดเป็นวันธาตุดินแล้วตัวคุณเนี่ยไปเกิดในช่วงฤดูร้อนนั่นแปลว่าพลังความร้อนมันแรงมาก
ค่ะ
มันก็จะเพิ่มเติมให้คุณเนี่ยดีมากเลยทีเนี้ยถ้าเกิดในรูปดวงแปดตัวแปดอักษรมันมีการเวทน้ำหนักกันว่าอันนี้มีมากอันนี้มีน้อยถ้าของคุณเนี่ยมีไฟและดินมากเยอะจนเกินไป
อืม
มันก็กลายเป็นว่าเรากลายเป็นคนงี่เง่าเป็นคนที่ไม่ยอมใครเลย เพราะเราถือว่าเรามีเพื่อนเยอะ
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณเป็นธาตุดินแล้วคุณไปเกิดอยู่ในช่วงอ่าสิงหากันยาตุลาพฤศจิธันวาช่วงหน้าฝนหน้าหนาวแบบเนี้ยดินมันก็โดนน้ำเซาะดินมันก็โดนแร่ธาตุละลายไป
ค่ะ
พลังมันก็เหลือน้อยเพราะฉะนั้นเวลาไปไหนมันมักจะเสียเปรียบมันเหมือนเราต้องไปรับใช้คนอื่นอยู่ตลอด อย่างนี้เป็นต้น งั้นในธาตุแต่ละธาตุมันก็จะมีความหมายความแข็งความอ่อนเรื่องหยินหยางผสมอยู่ในนั้นด้วยงั้นในเรื่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์มันก็เลยไม่มีคนเข้าใจไงว่า
อืมค่ะ ค่ะ
เวลาเขาเรียกปฐมบท ทำไม เวลาเรียนจริงๆต้องไปคุยกันเรื่องหยินหยางก่อน
ค่ะ
เรื่องภายนอกภายในทำไมต้องเป็นผู้ชายทำไมต้องเป็นผู้หญิงทำไมผู้หญิงข่มขืนผู้ชายไม่ได้ทำไมผู้ชายต้องข่มขืนผู้หญิงอย่างเดียว
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือทำไมผู้ชายแท้ๆต้องอยากเป็นผู้หญิงเป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ย อ่ามันก็จะมีรูปแบบของมันในในแต่ละรูปแบบเพราะฉะนั้นในเรื่องแต่ละรูปแบบแต่ละดวงแต่ละธาตุมันจะไม่เหมือนกันเลยสักอัน
อืม
ในเมื่อคุณคุณเปิ้ลก็เป็นแฟนคลับของผมเนี่ยดูคลิปผมมาตั้งหลายคลิป
อืมฮึ
คำถามคือคำถามนะคำถามถามว่าตั้งแต่ดูคลิปมามีคลิปไหนที่เหมือนกันบ้าง
<laughs> ไม่ไม่เหมือนอาจารย์
อ่าไม่เหมือนเลยถูกไหม
ไม่เหมือน
ไม่มันไม่มันไม่เหมือนของไทยใช่ไหมของไทยเกิดวันจันทร์เกิดเดือนนี้เลิกนี้ยังเป็นแบบนี้เหมือนกันแต่ของผมไม่เหมือนเลย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่
บางทีอะธาตุเดียวกันยังให้ความหมายไม่เหมือนกันเลย
ใช่ อืมอืมใช่ค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นการการสตอรี่ที่ผมจะเล่าเรื่องมันก็ต้องหลากหลายตามอารมณ์ของดวงถูกไหมครับ แล้วโอกาสที่มันจะซ้ำมันไม่มีไง
ค่ะ
บางคนไม่เข้าใจโอ้อ่า
ก็ฟัง ฟัง YouTube อาจารย์แล้วอาจารย์เล่าสนุก
บางคน
<laughs> ก็เลยตามมา
อ่า
ด้านหลังบ้านบ้างอืม
<laughs> อ่ะ เข้าดวงดีกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับที่ได้มาก็คือช่องนี้นะครับปีเกิดนะครับของลูกสาวก็คือ
ค่ะค่ะ
ปีสองห้าสามสองนะครับตัวนี้เขาเรียกมาเสง
อืมฮึค่ะ
เดี๋ยวขอลูกมือหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ให้เขียนตรงไหน
อ่ะ มาเสงมาเสง
ค่ะ
นะครับ เป็นธาตุไฟ
ค่ะ
นะครับเดือนเกิดเนี่ยของลูกสาวชื่ออะไรเนี่ย
เอ่อน้องเอค่ะ
เอเอเออ่ะ นะครับน้องน้องเอเนี่ยเขาเกิด
อาจารย์ขอบคุณ
เขาเกิดต้นเดือนของมีนายังไม่เปลี่ยนฤกษ์เดือนเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยยังอยู่ในเดือนหนึ่งของจีนนะครับเดือนหนึ่งของจีนเพราะเดือนหนึ่งอ่ะมันมีสามสิบวัน
ค่ะ
ทำไมถึงมีสามสิบวันเพราะโดยโหราศาสตร์จีนเนี่ยเขานับตามจันทรคติก็คือข้างขึ้นข้างแรม ขึ้นสิบห้าวันลงสิบห้าวันนั้นของจีนเนี่ยเขาจะมีวันพระเดือนละสองครั้ง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือข้างขึ้นจับโง อ่าจับโงว่าเป็นวันอ่ากระชิวอีก
กับชีวิตอีก อืม
นะครับก็ชิวอีกของของครึ่งเดือนเขาเรียกถ้าเป็นของไทยเขาเรียกว่าปักก็คือครึ่งเดือน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนก็จะมีมีสองวันพระ เป็นการเป็นการเคารพบูชาเขาเรียกเคารพบูชาเทพเจ้าประจำเดือน แต่คนไม่รู้ไงพอถึงวันวันพระจีนปุ๊บก็ไปเหล่าเอี้ยไปเหล่าเอี้ยแต่ไม่รู้ไปเหล่าเอี้ยไหว้อะไรแน่ จริงๆเป็นการไหว้ไหว้การเปลี่ยนเปลี่ยนข้างขึ้นข้างแรม
อืมค่ะ
ก็เป็นการรับพลัง นะครับในโหราศาสตร์จีนเนี่ยถ้าเราดูจริงๆมันเป็นการรับพลังของการเปลี่ยนข้างขึ้นข้างแรมน้ำจะขึ้นน้ำจะลงเนี้ยก็เป็นการไหว้แบบขอพรเพื่อให้สิ่งอะไรไม่ดีออกไปบางดวงขอได้บางดวงขอไม่ได้เขาว่ากันไปแต่ว่าโดยหลักเขาเรียกว่าประเพณีนิยมก่อน
ค่ะค่ะ อืมฮึ
อ่าโดยความหมายเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดือนเกิดของลูกสาวเนี่ยก็จะเป็นตัวเดือนหนึ่งเขาเรียกเจียวเหวยก็คือเดือนขานนะครับตัววันเกิดเนี่ยเขาเกิดวันธาตุทองตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับธาตุทองตัวนี้มีความหมายว่าอัญมณี เขียนไว้ก่อนเลยธาตุทองอัญมณี
ค่ะ อืม
แล้วก็เวลา
เขาเป็นทองทองหยินใช่ไหมคะอาจารย์
ครับทองหยินครับทองหยินเป็นอัญมณีเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ส่วนเวลาเกิดเนี่ยเขาเกิดเวลาเที่ยงวันเนี่ยห้าห้าสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงเนี่ยเขาเรียกอันนี้เขาเรียกว่าเวลามะเมียเป็นธาตุไฟสาเหตุเพราะว่าธาตุไฟเนี่ยมันอยู่ตรงศีรษะพอดี
อืมฮึ
งั้นพลังงานความร้อนมันจะลงมาแรงมากนะครับตัวนี้ก็เลยมะเมียก็เลยกลายเป็นธาตุไฟทีเนี้ยเนื่องจากองค์ประกอบของดวงเนี่ยแปดตัวอักษรก็คือเจ๊กหนอซาสี่โงลักจิกบดเออเนี่ยแปดตัวนี้เขาเรียกว่าโป๊ย
ค่ะ อืมอืม ฮึ
ตัวอักษรเรียกว่าหยี่หรือตัวหนังสือ
โอ้ย ค่ะ
นะครับก็คือแปดตัวอักษรวิชาแปดอักขระเพราะฉะนั้นมันจะมีแค่แปดตัวมันไม่มีสิบตัวมันไม่มีสิบสองตัวถ้าเกินจากนี้โหราศาสตร์จีนปลอม